ขออนุญาตเรียนพนักท่านรัฐมนตรี และท่านผู้อำนวยการแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้เป็น เรื่องที่ เกี่ยวดองหนองยุ่งกับเรื่องของแบบวัฒนธรรมที่จะเอาวัฒนธรรมเนี่ย ไปใช้เป็นเครื่องมือ ในแบบองค์การระหว่างประเทศ ซึ่งไอ้เรื่องอย่างนี้นะครับสมัยที่ผมเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะก็ได้เคยนำไปใช้ในกระทรวงการต่างประเทศว่า ก่อนที่เราจะเดินทางไปประชุมกับประเทศใด หรือก่อนที่จะส่งเอกอัครราชทูตไทยหรือว่าข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศของเราเนี่ยนะครับ ไปประจำยังสถานทูตแบบของประเทศใดเนี่ย เราก็อยากจะนั่งคุยให้บรรดาท่านแบบข้าราชการเหล่านั้นฟังเนี่ยนะครับเกี่ยวกับถึงเรื่องของตั้งแต่ว่า เป็นวัฒนธรรมตั้งแต่เป็นองค์มติ นะหรือว่าตั้งแต่เป็นองค์การหรือว่าเป็นแบบองค์วัตถุของวัฒนธรรม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบรรดาแบบข้าราชการของกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าเครื่องมือระหว่างประเทศในประเทศรอบๆแบบของเราเนี่ยนะ เราต้องยิ่งระวังมากเป็นพิเศษ เพราะมีบางประเทศเนี่ยนะเขามักจะคิดว่า ไอ้วัฒนธรรมของเราเนี่ยนะฮะมันเป็นวัฒนธรรมที่เข้ม พอเข้มปั๊บเนี่ยนะเขากลัวว่าไอ้ความเข้มของเราเนี่ยมันจะขยายคือมันจะกระจายแล้วก็ขยายไปสู่วัฒนธรรมเขาแล้วก็จะทำให้เขานั้นถูกกลืนทางด้านวัฒนธรรม ซึ่งในหลายประเทศเนี่ยนะครับก็ถูกกลืนทางด้านวัฒนธรรมดังนั้นจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย เวลาท่านจะไปประเทศเขมรเนี่ยนะครับหรือประเทศแบบกัมพูชาเนี่ยแล้วท่านจะนำพระพุทธรูปนำไปมอบหรือนำไปถวายให้กับวัดต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยเขาไม่รับ ที่เขาไม่รับเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะเขากลัวว่าแม้แต่ว่าเป็นศาสนาพุทธเดียวกันเนี่ยนะ แล้วก็ นับถือ คือมีแบบพุทธรูปแบบเหมือนกันเนี่ยนะแต่ปรากฏว่าเพียงแต่เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะที่มันเป็น รูปแบบพุทธรูปเนี่ยนะบางทีเขาไม่รับคือเขากลัวเราไปแทรกแซงเขา ดังนั้นนี่นะครับ การศึกษาเรื่องของกัมพูชาศึกษาเรื่องของพม่าศึกษาเรื่องของประเทศลาวหรือศึกษาประเทศรอบๆของเราเนี่ยนะ ผมว่าเป็นเรื่องจำเป็นแล้วน่านำมาใช้เป็นเครื่องมือ อย่างเมื่อครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับว่าท่านคงจะเคยได้ยินว่ามีนักร้องของเราอยู่ท่านหนึ่งของคนหนึ่งนะปรากฏว่ามีคนเอาไมค์มาแบบจ่อปาก แล้วก็ถามเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยนะท่านยังจำนิโคได้ใช่ไหมครับนะฮะกับครั้งหนึ่งเนี่ย พอถามไปอย่างนั้นเนี่ยนะปรากฏว่าไอ้คนที่ถามเนี่ยดันถามเกี่ยวไปเรื่องว่าท่านชอบเดินคุณชอบเดินทางไปต่างประเทศแล้วมีประเทศไหนที่ไม่อยากจะไปบ้าง คือท่านยังจำไม่เหตุการณ์นี้ได้นะแล้วปรากฏว่า ทางนักร้องเนี่ยบอกว่าที่ไม่อยากจะไปคือมีอยู่ประเทศหนึ่งก็คือประเทศลาว โดยที่ลืมไปว่าทำไมครับว่า คือทางประเทศลาวเนี่ยเขาก็ฟัง สถานีหรือว่าดูสถานีแบบโทรทัศน์ของช่องสามเหมือนกัน แล้วก็เป็น real time เลยนะครับให้สัมภาษณ์เดี๋ยวนั้นทางนู้นก็ทราบเดี๋ยวนั้นเลยนะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวดองหนองยุ่งกับความไม่เข้าใจกันมีการเตะเทสนิโคแล้วก็มีการกำจัดเพลงไทยไม่ให้ไปอยู่ใน ห้างพวกหรือว่าอยู่ตามผับตามบาร์ของทางประเทศลาวแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ มาถึงขนาดว่าระดับแบบรัฐบาล แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยนะครับทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็คิดว่าเอาละคงจะต้องแก้ไขปัญหานี้เพราะมีหลายเรื่องมันเกี่ยวกับลาวเสรีแต่ก็มาแอบเกี่ยวพันด้วยนะครับ พอสุดท้ายเนี่ยนะก็เลยจัดการเยือนของบรรดาท่านนายกรัฐมนตรีแบบในสมัยนั้นคือไม่ต้องบอกว่าเป็นใครเนี่ยนะครับ คือแล้วก็ปรากฏว่าพอไปเยือนกันเนี่ยไอ้ความที่ใช้แต่ในคือใช้แต่เครื่องมือแบบระหว่างประเทศใช้แต่เครื่องมือของกรมพิธีแบบการทูตเนี่ยแต่ไม่ได้ใช้เครื่องมือวัฒนธรรมเลยนะ ก็ทำให้การประชุมครั้งนั้นเนี่ยแบบล้มเหลวต้องส่งพวกกรมพิธีการทูตไปว่า คือต้องไปดูว่าโต๊ะเนี่ยต้องกว้างขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ประชุมจะมีใครบ้างใครเป็น คือใครเป็น first negotiator ใครเป็น second negotiator ใครเป็นคือจะต้องเป็นตามแบบวิธีการทูตหมดเลยแม้แต่ประชุมกันก็ยังต้องใส่สูทเลยนะครับทั้งที่ลาวกับไทยแท้ๆเนี่ยนะ แล้วก็ คือความที่ไม่ได้ใช้วัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันคือเข้าไปเกี่ยวดองเลยนะก็ทำให้ทางฝั่งลาวเขาเนี่ยนะคือที่ผมทราบเนี่ยเกิดความอึดอัดใจ แล้วก็วันนั้นเนี่ยพอมีการประชุมเสร็จเนี่ยนะครับเขาก็มีการเรียกว่ารำวงแบบสามัคคีท่านทั้งหลายก็คงจะทราบนะครับว่าทางลาวเนี่ยนะเวลาเขาต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเนี่ยพอถึงตอนเย็นเนี่ยต้องมีการรำวงแบบสามัคคีแล้วก็ปรากฏว่าไอ้ความที่เราไม่ ค่อยเข้าใจเขาเนี่ยนะ ทำให้นายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยไม่ยอมขึ้นไปรำวงทั้งที่นายกทางฝั่งเขาเนี่ยเป็นผู้ประกาศออกมาแล้วว่าคือขอเชิญนายกของเราเนี่ยแบบขึ้นไปรำใช่ไหมครับแต่ของเราเนี่ยนะนั่งยังคือนั่งอยู่กับที่แล้วก็ไม่ขึ้นไปรำแล้วก็ยังจำได้ว่า มีเจ้าหน้าที่ทางการทูตทางฝั่งเขาเนี่ยนะคือก็มาติดต่อกับเราว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่จะจัดให้ทางนายกของสองฝั่งเนี่ยดื่มอุร่วมไห อุเนี่ยแบบไม่ใช่อึนะอุก็คือว่าอยู่ในไหใช่ไหมครับแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในนะแล้วก็ใช้กันคนละหลอดด้วยนะครับคือหมายความว่านายกของเราก็ใช้หลอดหนึ่งนายกของไทยก็ใช้หลอดหนึ่งแต่ขอให้เป็นไหเดียวกัน คือวัฒนธรรมของเขาประเพณีเขาคือวัฒนธรรมอาหารการกินกับเครื่องดื่มของเขาเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ความสร้างมิตรสร้างแบบไมตรีของเขาเนี่ย เป็นลักษณะอย่างนี้ฮะแต่ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยนั้นไม่ยอมรับเรื่องอย่างนี้ นะโดยอ้างว่านายกรัฐมนตรีของฝั่งเรานั้นดื่มเหล้าไม่เป็นหรือว่าไม่ดื่มแบบแอลกอฮอล์จริงๆไม่คือไม่ต้องไปปฏิเสธเลยครับ ถ้าผมเป็นอย่างนั้นนะผมจะแนะนำท่านนายกว่าคือไม่ต้องไปดูดก็ได้ครับถ้าท่านดื่มไม่เป็นนะแค่เอาลิ้นเขี่ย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 ไอ้หลอดนี่ก็ได้นะฮะหรือว่าจะถุยน้ำลายใส่ลงไปนี่ก็ยังได้เลยนะครับอาจารย์บอกเนี่ย หรือตอนที่เต้นก็เหมือนกันครับท่านก็ไม่ออกไปรำวงกับเขาก็คือว่านั่งอยู่กับที่ แล้วก็ไม่ได้ออกไปรำวงอะไรเลยนะครับจริงๆนั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่า ถึงแม้ท่านจะรำไม่เป็นนะจังหวัดของท่านจังหวัดทางกลางทางกระบุงกระบี่ไม่ได้สอนเรื่องการเต้นรำอะไรขึ้นมาเนี่ยนะ เพียงแต่ท่านย้ายคนออกไปอยู่บนเวทีแล้วก็ก้าวไปยกเท้านะยกมือหน้าขึ้นยกมือซ้ายลงเนี่ยคือมันก็ทำให้รู้สึกว่าเราเข้าไปสู่วัฒนธรรมเขาแล้วคือไปตามวัฒนธรรมเขาแล้วแต่ปรากฏว่าความที่เราไม่เหมือนกลับไปดูถูกวัฒนธรรมเขาอะของเขาเรานั้น วัฒนธรรมเขานั้นอ่อนกว่าวัฒนธรรมของเรา เราอาจจะไม่คิดแต่การกระทำของเรานั่นนะ มันอาจจะทำให้ทางฝั่งลาวเขาคิดแล้วสุดท้ายยังไงครับ พอคณะของ คณะท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งประกอบรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีพาณิชย์ แล้วก็คณะของผู้ว่าชายแดนนะฮะตั้งแต่จังหวัดนครพนมตั้งแต่มุกดาหารทำนองเนี่ยกลับเข้ามาฝั่งไทยปรากฏฝั่งลาวเขาก็ระงับสินค้าไทยเพิ่มไปอีก56รายการ มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ไม่ดีอย่างยิ่งนะ ถามว่าไม่ดีเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะไม่ได้เอาวัฒนธรรมไปจับแต่เป็นผมนะฮะ เราเป็นประเทศนับถือศาสนาพุทธด้วยกันเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมคล้ายๆกันไอการจัดประชุมอย่างนี้ ไม่ต้องไปจัดตามแบบกรมวิธีการทูตนะหมายความว่าใส่เสื้อทำแบบง่ายๆก็ยังได้ครับหรือว่าจะนั่งบนเสื่อหรือว่าจะมีผ้าป่าไปก่อนหรือจะมีกฐินไปก่อนทำนองนี้มันก็ทำให้ เราสามารถที่จะคุยพูดจาแบบกันได้ง่ายขึ้น ทีนี้บ้านเราเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ย เราก็อยากให้เพื่อนบ้านเนี่ยนะครับมาศึกษาของเราแต่เราบางทีไม่ศึกษาเพื่อนบ้าน แล้วไอ้ความที่ไม่ศึกษาเพื่อนบ้านเนี่ยนะมันก็ก่อให้เกิดความขัดแย้ง อยู่หลายอย่าง เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับประมาณสักเดือน น่าจะเป็นเดือนแบบมิถุนายนเนี่ยนะครับ ผมได้ยินท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศแบบกัมพูชา แต่พระท่านแบบฮุนเซนท่านฮุนเซนเนี่ยนะครับก็พูดกระทบทางฝั่งไทยเนี่ยบ่อยมากขอโทษนะวันนี้อาจจะ ลงชื่อคนชื่อท่านผู้ใหญ่ไปนิดหนึ่งซึ่งแต่คิดว่า ถ้าไม่เอาตัวอย่างจริงๆแบบมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะท่านอาจจะนึกว่าเอ๊ะวัฒนธรรมเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องไอ้วงการระหว่างประเทศ ทีนี้ก็ปรากฏว่าท่านก็พูดกระทบกับทางเราเนี่ยไปแม้แต่ไปมอบประกาศนียบัตร ข้างหน้าเนี่ยจะต้องพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับการศึกษาจบไปแล้วทำอะไรหรือจะต้องพูดแบบอวยพรกันนะแต่ปรากฏท่านก็ยังพูดข้ามมาถึงฝั่งไทย จะไปปราศัยที่ไหนยังไงคือในช่วงนั้นเนี่ยจะต้องข้ามมาฝั่งไทยตลอดเพราะว่าช่วงนั้นจะมีที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรีอยู่ท่านหนึ่งพูดว่า ทางมุสลิมแบบทางปากใต้ของเราเนี่ยนะบางส่วนเนี่ยมาจากประเทศแบบกัมพูชาทำนองนั้นเนี่ย แล้วก็ปรากฏว่าทำให้เกิดการขัดแย้งกัน นะแล้วก็ นอกจากจะนายกรัฐมนตรีพูดพาดพิงถึงไทยบ่อยมากแล้วนี่นะครับ ปรากฏรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเขาเนี่ยก็รับรู้ ผมเองเนี่ยเป็นสื่อมวลชนและตอนนั้นเนี่ยอยู่ในสมาชิกสภาแห่งชาติเนี่ยนะผมก็ กังวลใจเกี่ยวเรื่องนี้เราในฐานะเป็นคนตราดเป็นคนจังหวัดจันทบุรีอยู่ในแบบรัฐสภาแล้วก็เกี่ยวดองหนองยุ่งกับไอ้วงการระหว่างประเทศแล้วผมก็ฟังคนในกระทรวงการต่างประเทศแต่มาเล่าให้ฟังแล้วผมไม่ค่อยสบายใจ วันหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็เลยเดินทางไปที่ ทางแบบชายแดนไทยเนี่ยนะครับทางแถวที่จะข้ามไปไอ้ปอยแปด แล้วก็ปรากฏยังไงครับคุยไปคุยมานะฮะก็แนะนำให้มีการจับกันขึ้นมาบอกอย่างนี้เนี่ยมันต้องจับแสดงให้เห็นชัดแต่สักอย่างหนึ่งแต่ก่อนจะจับเนี่ยจะต้อง รู้เรื่องต่างๆของทางว่า มีมุสลิมเขมรแบบมาจริงๆนะ ต้องเล่าย้อนหลังไปถึงขนาดพวกจามที่อยู่ในตอนกลางของประเทศแบบเวียดนามท่านคงจะนึกออกนะครับจามนะฮะมีจามตะวันตกมีจามตะวันออกพวกจามนับถือศาสนาฮินดูพวกจามตะวันออกวันหนึ่งมาตั้งหมู่บ้านในจังหวัด ในประเทศแบบกัมพูชาเป็นจังหวัดกัมปงจามมีการติดต่อสื่อสารกับพวกมาลายูก็เลยเปลี่ยนจากศาสนาฮินดูมานับถือศาสนาอิสลามคือต้องอธิบายให้อย่างนี้กับบรรดาทหารฟังกับบรรดาตำรวจแบบตม.ฟังเนี่ยนะฮะ คือต้องอธิบายกันแบบกันโดยละเอียดเลยนะครับแล้วก็เช็คสุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็จับคนได้อยู่คนคือจับเป็นคนแรกเลยจับแค่ตัวอย่างให้ท่านหยุดพูดตอนนั้นเองฮะจับนายชื่อนายแมนหมัดอาลีอายุ29ปี พอจับเสร็จปั๊บมาจากจังหวัดกัมพูชาเนี่ยนะแต่กว่าจะจับได้เนี่ย คือพอจับได้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องมาอธิบายให้กับคนของเราฟังว่าทำไมถึงจับคนนี้ได้ต้องย้อนหลังไปขนาดถึงเรื่องจามสมัยอยู่เวียดนามมาตั้งกัมพูจามยังไงถึงไม่จะเปลี่ยนจากศาสนาฮินดูมาเป็นศาสนาอิสลามได้แล้วมีอพยพมาอยู่ไทยอยู่ที่น้ำเชี่ยวอยู่ที่บ้านครัวคือมันต้องลากประวัติศาสตร์กันยาวมากแล้วก็รวมทั้งถึงเรื่องวัฒนธรรมแบบประเพณีต่างๆนานาด้วยพอจับได้เคสเดียวกันนั่นแหละครับ ความที่ท่านเคยพูดอยู่ทุกวันก็หยุดพูด ท่านพนะท่านฮุนเซนก็หยุดไปเลยก็หมายความว่าไม่พูดเรื่องนี้อีกเลยครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของกัมพูชาก็หยุดไปเลย กระทรวงการต่างประเทศเคยโจมตีทุกวันก็หยุดไปเลย เห็นไหมครับนี่ก็เป็นเครื่องมือระหว่างประเทศอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราไม่เอาประวัติศาสตร์มาเล่าไม่เอาวัฒนธรรมประเพณีมาเล่าไม่เอาเรื่องต่างๆอย่างนี้มาเล่าเนี่ยนะ เราก็ไม่สามารถที่จะหยุดไอ้กระบวนการอย่างนั้นได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับความที่ผมอาจจะ เกี่ยวดองหนองยุ่งเนี่ยนะครับกับเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศเกี่ยวเรื่องของกระทรวงพาณิชย์เพราะตอนหลังมาเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยครับ เราก็เริ่มสังเกตว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเริ่มมีการแทรกแซงทางด้านเศรษฐกิจ แทรกแซงทางด้าน คือเข้ามากินทางด้านแบบเศรษฐกิจนะครับแล้วมันก็เกี่ยวพันกับในเรื่องวัฒนธรรมเรื่องการศึกษาด้วยนะเราก็คิดว่าจะหยุดอะไรทำนองนี้นะ คุณไม่ทราบว่าท่านประธานสภาจังหวัดตราดได้ทราบไหมครับที่เราข้ามไปประเทศแบบกัมพูชาด้วยกันไม่ทราบว่าท่านไปด้วยหรือเปล่าครับวันนั้นนะไปด้วยไหมครับที่ข้ามไปพูดที่ผมไปพูดกันเนี่ยนะฮะพูดกับผู้ว่าจังหวัดเกาะกงข้ามไปพูดกับผู้ว่าจังหวัดกรุงศรีหนุข้ามไปจังหวัดกำปอต แล้วก็ไปพบประธานหอการค้าคือเราต้องหยุดยั้งอิทธิพลของมาเลเซียกับของแบบสิงคโปร์ เพราะอะไรครับเพราะว่า เราเป็นคนสร้างทางไปให้เองฮะ เราเป็นคนสร้างสะพานไปให้เองครับทหารไทยเป็นคนสร้างสะพานข้างเราสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแบบกลางคืนไปให้หมดสตังค์ไม่รู้เท่าไหร่ตรงนั้นนะเกือบจะ 2,000 ก็เกือบจะ 2,000 เมตรหมายความว่าเป็น1 กิโล 923 เมตรกว่าๆเนี่ยนะ สร้างสะพานหมดสตังค์แม่น้ำกลางคืนนะเสร็จไม่พอสร้างถนนต่อไปแม่น้ำปังลุงจากแม่น้ำปังลุงข้ามไปแม่น้ำตาไตแม่น้ำตาไตข้ามสร้างต่อไปให้ถึงแม่น้ำอันดงตึกแล้วก็ข้ามไปถึงแม่น้ำตะแรอำเบินไปจนถึงจังหวัดกรุงศรีหนุ ทำทุกอย่างหมดแต่ของไอ้ความที่เราไม่เข้าใจภาษา ความที่เราไม่เข้าใจว่าฝั่งนู้นเนี่ยมีวัฒนธรรมประเพณียังไงเราก็คนของเราไปยืนแค่ชายแดน ไปเที่ยวแค่ฝั่งเกาะกงอุจจาระปัสสาวะแล้วก็กลับ แต่ไม่ค่อยมีใครเนี่ยไปได้ไกลไปกว่านั้นนะ สุดท้ายยังไงครับไอ้ความที่กรุงปศรีหนุเนี่ยนะคือประเทศกัมพูชาเนี่ยก็จะมีอยู่4กรุงมีกรุงแก๊สมีกรุงปศรีหนุมีกรุงไพลินแล้วก็มีกรุงแบบพนมเปญ ปรากฏว่าของเราไม่ไปถึงกรุงปศรีหนุ ผมเองตอนนั้นเนี่ยเริ่มกังวลใจว่า ฝั่งของทางประเทศสิงคโปร์เนี่ยเข้ามาแรงแล้วเข้ามาแรงมากเข้ามาเช่าที่ของมาเลเซียก็เหมือนกันเข้ามาเช่าที่เข้ามาทำนู่นทำนี่ บางคนบอกเข้ามาเช่าพื้นที่จะมาเข้ามาปลูกผักเข้ามาปลูกทุเรียนปลูกเงาะเข้ามาปลูกทำสวนยางเข้ามาทำสวนปาล์มก็เรื่องของเขาอ่ะคือมันไม่ใช่เรื่องของเขาอ่ะเพราะประเทศกัมพูชากับประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีพรมแดนประชิดติดกันความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์เหมือนกัน ในเมื่อความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์เหมือนกันนี่ทำไมครับผลผลิตก็เหมือนกันแล้วผลผลิตของเขาไม่ได้ปลูกน้อยๆอย่างเราของเราเนี่ยปลูกทีหนึ่ง100 ไร่200 ไร่ลุงหูลุงชูลุงผันแต่มันจะมีทรัพย์ทีหนึ่ง50 ไร่ของเขาทรัพย์ทีหนึ่งปาล์มจำได้ไหมฮะทางหลวงหมายเลข4เนี่ยทีหนึ่งประมาณเกือบจะ400,000 ไร่ ไปดูเงาะทุเรียนก็ปลูกทีหนึ่งเป็นพันพันไร่ถามว่าปลูกมากขนาดนั้นนะเขาปลูกเพื่อทำการพาณิชย์ปลูกเพื่อเชิงพาณิชย์ตอนที่ผมเป็นกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เนี่ยผมเชิญผู้อำนวยการ ธกส.ประจำจังหวัดจันทบุรีตราดระยองมาเชิญผู้จัดการทุกสาขามานั่งคุยแล้วผมมอบนโยบายบอกต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าของเรานะ จะกู้สตังค์ไปปลูกเงาะปลูกทุเรียนเนี่ยคุณพิจารณาให้ญาติเอาไว้เลยเขาถามว่าทำไมผมบอกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีพวกมาเลเซียพวกสิงคโปร์เนี่ยเข้าไปแทรกแซงในด้านนี้แหละ คือไปแทรกแซงทางด้านเศรษฐกิจเขาแต่เขาใช้อะไรนำครับเขาใช้การศึกษาใช้วัฒนธรรมนำเขานำยังไงนะนำด้วยการนำลูกผู้หลักผู้ใหญ่นั่นนะไปเรียนที่สิงคโปร์ไปเรียนที่ประเทศมาเลเซีย ผมทำไงครับไปเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ ไปเมื่อปีที่แล้วก็ไปพอไปสำรวจเสร็จปุ๊บผมก็คุยกับคุณสายฮะท่านทั้งหลายคงจะท่านที่ออกไปสำรวจคงจะทราบนะสายฮะเมื่อก่อนนั้นอยู่ที่จังหวัดตราด ตอนหลังมาเป็นรองผู้ว่าเกาะกง วันนี้ไปเป็นผู้ว่าจังหวัดกรุงศรีหนุ ผมคุยกับทรายฮะไปดูบ้านไหนทรายฮะก็คุยกับทรายฮะหมดแล้ว บอกเอ๊ะทรายฮะยังจำไอ้เกาะปัวได้ไหมภาษาเขมรเนี่ยปัวแปลว่างูแต่เกาะปัวที่มันเราเคยวิ่งเล่นกันสมัยก่อนเนี่ยทรายฮะบอกจำได้ บอกนี่ในเกาะปัวทำไงมันน่าจะสร้างปรากฏทรายฮะบอกกับผมว่าบอกนิติภูมิ เกาะปัวเดี๋ยวนี้เนี่ย ทางประเทศแต่เกาหลีใต้ทางมาเลเซียทางกัมพูชาเขารวมสตังกันจะมาพัฒนาเพื่อจะแข่งพัทยาแล้ว ผมบอกแล้วเกาะอีกเกาะที่มันห่างไปจากเกาะพัวออกไปอ่ะเขาบอกตอนนี้รัสเซียมาลงทุนแล้วเป็นหมื่นๆล้านบาท ปรากฏว่า เราทำทางไปเพื่ออะไร แต่ถูกเขาแทรกแซงหมดอย่างนี้ ผมเลยตัดสินใจว่าวันที่5เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2550 เมื่อปีที่แล้วเนี่ยความที่ผมเป็นกรรมการมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเชียงใหม่ ผมขึ้นไปบอกตามพระราชภัฏบอกจะเป็นไปได้ไหมท่านทั้งหลายกรรมการทั้งหลายเนี่ยเราลงไปกัมพูชากัน แล้วผมก็เล่าปัญหาให้ฟังว่าวันนี้เนี่ย มีใครมาจับจองที่ตรงไหนมีใครเอาเด็กจังหวัดไหนไปเรียนยังไง มีการแทรกแซงทางด้านการศึกษามีการที่จะ ทั้งการศึกษาทั้งทางวัฒนธรรมแบบยังไงฮะ สุดท้ายกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่แล้วก็ท่านอธิการบดีเนี่ยนะเราก็เดินทางไปกัมพูชากันมอบทุนการศึกษาให้กับ ลูกของประธานหอการค้า ใครก็ตามเป็นประธานหอการค้าจังหวัดเนี่ยถ้ามีลูกเรารับเลี้ยงดูเลยนะแต่ไม่เอาไปเรียนที่จังหวัดจันทบุรีตราดระยองชลกรุงเทพนี่ไม่เอาเพราะมันใกล้กัมพูชาไอ้ความที่ใกล้กัมพูชาเนี่ยคิดถึงบ้านก็กลับบ้าน เราก็เอาไปไว้นู่นเลยครับไปไว้ไกลสุดจังหวัดแบบเชียงใหม่นู่นเลย ไปไว้เชียงใหม่ดังนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าท่านไปมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเชียงใหม่ท่านจะเจอนักศึกษาที่เป็นลูกผู้หลักผู้ใหญ่ ของจังหวัดต่างๆของประเทศกัมพูชาเรามอบเรียบร้อยเลยนะมอบเมื่อวันที่5กรกฎาคมก่อนมอบทำไงฮะเราก็มองดูว่าใครจะเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ต่อไปรูปต่อไป นะฮะดังนั้นเนี่ยพระองค์เดิมยังมากอยู่นะแต่ถ้าเป็นองค์ใหม่นะพอดูเสร็จปั๊บก็ วันนั้นเรานิมนต์มาเรียบร้อย แล้วก็จัดทำบุญใหญ่ที่วัดในกรุงพนมเปญนะฮะ แล้วก็เชิญบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่มา พอเสร็จตูมปั๊บเนี่ยนะเราก็ทำพิธีมอบทุนการศึกษา มอบทั้งที่เป็นทุนของ สภา ของมหาวิทยาลัย ราชภัฏจังหวัดเชียงใหม่นะแต่ว่าเราให้พระท่านเอกอัครราชทูตมอบให้ทูตพาณิชย์มอบให้ทูตคือทูตทหารมอบแล้วผมมอบด้วยนะก็มอบเสร็จเรียบร้อยเชิญพ่อแม่เข้ามาเสร็จปุ๊บ เราไม่ให้บินมาให้เดินทางมาทางหลวงที่เราสร้างมา ให้มาจากจังหวัดกำกอดมาจากจังหวัดกรุงศรีหนุเข้ามาทางเกาะกงแล้วให้มาพักที่จังหวัดตากก่อนเราให้เอาพ่อแม่มาด้วยก็พ่อแม่เป็นไงล่ะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นมาพักที่จังหวัดตราด พูดมาพบผู้ราชการจังหวัดตราดมา อยู่ตามมาดูวัดต่างๆอยู่จังหวัดตราดวัดโบสถ์ก็ไป เสร็จปุ๊บเราก็จัดรถใหญ่ๆอยู่คันนึงครับให้นั่งจากจังหวัดตราดไปที่จังหวัดเชียงใหม่ดูแลทุกอย่างค่าเราเรียนฟรีค่าหอพักฟรีมี pocket money ให้ แต่เราให้อยู่ไกลอย่างนั้นผมเป็นผู้อำนวยการสถาบันเอเชียแอฟริกาศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมสัมชัญ ผมให้ทุนนักศึกษาต่างประเทศทุกปีพวกรัสเซียพวกไกลๆเนี่ยเอามาเรียนที่เอแบคแต่พวกกัมพูชาผมไม่เอามาไว้ที่เอแบคเลย ถามทำไมครับเพราะที่เอแบคมหาลัยของผมนั้นเราใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อการเรียนการสอน ถ้าเด็กกัมพูชาพวกนี้ มาเรียนที่เอแบคก็จะเก่งภาษาอังกฤษพอเก่งภาษาอังกฤษ ทำไมครับเขาก็มีโอกาสติดต่อกับสิงคโปร์ติดต่อกับไต้หวันติดต่อกับใครต่อใครเราก็จำกัดความสามารถ ทางหลากหลายทางภาษาของเขาให้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นแต่ภาษาไทยไปเรียนตรี4 ปีโท2 ปี 6 ปีก็พูดแต่ภาษาไทยได้แล้วคนพวกนี้มีพ่อเป็นผู้ว่ามีพ่ออาจารย์การกลับไปทำไมครับก็เป็นชนชั้นปกครอง แล้วก็แน่นอนนะเขาต้องเป็นสะพานเชื่อมกับเราเดินทางระหว่างเรากับเขาสมองเนี่ยนะ ท่านทั้งหลายที่มาจากจังหวัดแบบแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่าวันหนึ่ง เรามาทราบข่าวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับการย้ายแบบเมืองหลวงของทางประเทศ แบบพม่านะฮะย้ายจากกรุงย่างกุ้งจะขึ้นไปทางพม่า พอทราบข่าวไม่ค่อยดีปั๊บเนี่ยนะผมก็ไปพูดกับผู้ใหญ่แล้วได้งบประมาณมา126 ล้านบาทแล้วผมก็ทางอบจ.จังหวัดแบบแม่ฮ่องสอนก็ให้ที่มา ทางผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยนะก็หนุนเต็มที่เลยเราก็สร้างเป็นวิทยาลัยแบบแม่ฮ่องสอนขึ้นมา วันนี้มีนักศึกษาเรียนอยู่536 คน ถามว่าเราเอาใครมาเรียนครับเนี่ยฮะก็ไปเอาบรรดาลูกของผู้นำตามรัฐต่างๆที่ในอนาคตน่าจะมีปัญหา หรือว่าแบบในอนาคตคนของเราน่าจะติดต่อสื่อสารกับดินแดนต่างๆแล้วคือก็เอามาเรียนหนังสือ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ท่านอาจจะเป็นนักวัฒนธรรม นะส่วนผมเองเนี่ยผม เกี่ยวดองหนองยุ่งกับทางกระทรวงพาณิชย์กับทางกระทรวงแบบการต่างประเทศดังนั้นผมจะมองวัฒนธรรม ผมจะมองการศึกษาเนี่ยในแง่ที่ว่าผมนำมาใช้เพื่อให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติของเรา ท่านเป็นคนชุดแรกคือเป็นคนกลุ่มแรกที่ไปแก๊บไปฉวยแล้วก็ไปนำมา แล้วท่านก็ คือแต่ผมอยากให้ศึกษาให้ลึกลงไปเองหน่อยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องทางวัฒนธรรมแบบประกิตซึ่งวันนี้เรายังไม่ค่อยได้ศึกษาในเรื่องนี้กันให้มากขึ้นวัฒนธรรมประกิตของประเทศต่างๆรอบๆแบบเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะ ถ้าศึกษาตัวนี้ได้อย่างลึกซึ้งเนี่ยนะเหมือนกับศึกษาสังคมประกิตบ้านเราเนี่ยศึกษาแต่ว่าศึกษาไปในเชิงของวัฒนธรรมแบบประกิตเมื่อได้ตรงแล้วเนี่ยนะเราสามารถจะนำตรงนี้นำมาใช้เป็นเครื่องมืออย่างดีฮะ ในกระทรวงการต่างประเทศของเรา หรือว่าแม้แต่ว่าในกระทรวง แบบพาณิชย์ของเราเนี่ยนะ ผมมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งตอนเนี้ยเขา เรียนอยู่ม.5 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเนี่ยครับตรงคือเตรียมใหญ่นี่นะฮะเด็กเรียนหนังสือเก่งจบเตรียมอุดมส่วนมากก็ไปต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี่ผมพยายามจะ convince ลูกสาวบอกว่าเอางี้ได้ไหม เมื่อจบโรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยอย่าไปเอ็นทรานเลยแต่ขอให้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัย ย่างกุ้ง มีใครบ้างครับจะส่งลูกไปเรียนมหาวิทยาลัยแบบย่างกุ้ง แต่ผมเนี่ยทั้งที่ลูกจบโรงเรียนเตรียมอุดมอ่ะเรียนก็เรียนหนังสือก็เก่งแต่มันจะจบเตรียมอุดมเนี่ย เด็กอย่างเนี้ยเข้าจุฬาได้แน่นอนอยู่แล้วแต่ผมบอกว่าเอางี้ได้ไหมไปเรียนที่มหาวิทยาลัยย่างกุ้ง ไปเรียนรู้ภาษาพม่าแบบที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะแล้วให้ลึกเป็นตรีเป็นโทไปเลย แล้วแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยนะเราสามารถจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ วันนี้ในกระทรวงกลาโหม นะเรามีคนที่ชำนาญด้านนี้แค่2 คนแค่นั้นเอง อะไรยังไงก็ตามใครจะไปพม่าจะศึกษายังไงต้องใช้คนแค่2 คนเนี่ยฮะ แล้วก็ไปตอนจบปริญญาตรีแล้วก็ไปต่อแค่ปริญญาโทภาษาเนี่ยแต่มันยังไม่ลึกซึ้งเราต้องส่งคนของเราเนี่ยออกไปกระจายอย่างเนี้ยตามไปเรียนวันนี้ผมไม่ทราบว่ามีคนไทยกี่คนเรียนในมหาลัยแบบพนมเปญ แต่มีความจำเป็นแล้วต้องคือจะต้องส่งไปนะเราส่งไปตั้งแต่เรียนจบม.3 อาจจะไปต่อ4 5 6ที่นั่นหรือจบม.6 ไปต่อปริญญาตรีปริญญาโทที่นั่นแล้วคนพวกนี้จะเป็นทรัพยากรแล้วผมอยากจะแนะนำว่าต่อไปเนี่ย คนที่จะรับราชการในกระทรวงการต่างประเทศรับราชการในกระทรวงพาณิชย์นะจะไปเป็นอัครราชทูตฝ่ายการพาณิชย์หรือไปเป็นอัครราชทูต เป็นผู้ช่วยแบบทูตทหารหรือแม้แต่เป็นเอกอัครราชทูตเนี่ย ก็ควรจะเป็นพวกที่จบมาจากอย่างนี้ฮะเป็นเด็กไทยจบม.6 แล้วก็ไปต่อที่จบจากมหาวิทยาลัยแห่งกรุงพนมเปญอย่างนี้นะครับ คนอย่างเงี้ยต้องส่งเสริมไปให้ได้เป็นอะไรฮะให้ได้เป็นพนักท่านเอกอัครราชทูตไปวันนี้ไปเอาแต่พวกจบเยลจบฮาร์วาร์ดจบทัฟจบโคเนลจบพรินสตัน จบอะไรอย่างนี้มาทำไมครับไม่เข้าใจอะไรเลย จะไปพูดจากับชาวบ้านเขาที่เป็นชาวบ้าน แต่ท้องถิ่นนะฮะปรากฏว่าทำไม่ได้ท่านดูทูตเอกอัครราชทูต ของสหรัฐอเมริกาที่ประจำประเทศไทยสิครับมากี่ท่านกี่ท่านพูดภาษาไทยได้ปอเลย แต่จะเชิญพระบรรยายอย่างเนี้ยไปเชิญทูตอเมริกันคนอเมริกันแท้ๆเกิดในอเมริกาทุกอย่างนี่เป็นอเมริกันหมดแต่ปรากฏว่าเขาแอบเรียนภาษาไทยแล้ว ยังไงครับ พูดภาษาไทยได้เหมือนกับเราพูดอย่างนี้แล้วเข้าใจคนไทยคือไม่ได้ใช่เข้าใจเฉพาะภาษาแต่เข้าใจถึง mentality ถึงสิ่งที่อยู่แบบใต้สมองถึง way of life ถึง way of thinking คือเข้าใจทุกอย่างหมดนะ แล้วทุกอย่างมาดำเนินการระหว่างประเทศของเราไม่ได้กินเขาเลยไปนั่งประชุมกัน จะอ้าปากอะไรเนี่ยเขารู้หมด แต่ปรากฏไปดูของเราเนี่ยฮะในประเทศต่างๆเราเนี่ยจบปรินสตันจบเยลจบพับจบโคเนลจบอะไรมาทั้งนั้นไม่ว่าจะในประเทศเวียดนามไม่ว่าจะเป็นประเทศแบบกัมพูชาไม่ว่าจะของเราในประเทศ มาเลเซียหรือพม่าก็ตาม วันนี้ มันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องเอามิติ ทางการศึกษา มิติทางวัฒนธรรม มิติในเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์เป็นเครื่องมือในกระทรวงการต่างประเทศ เราผมเรียนหลายครั้งนะว่าไอ้ช่องทางเชื่อมโยงเนี่ยคือแต่เดิมเนี่ย มีบางกระทรวงเนี่ยไม่อยากให้กระทรวงอื่นเข้าไปแตะต้อง แม้แต่ว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยจะไปแตะต้องเนี่ย คนในบางกระทรวงก็ยังหวงคืออยากจะเก็บช่องทางการติดต่อสื่อสารไว้แค่กระทรวงกระทรวงเดียว ใครเข้าไปแหลมเข้าไปเนี่ย คือเขาจะไม่ค่อยชอบนะแต่วันนี้มันน่าจะทำแบบจีน อย่างประเทศจีนเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศก็ติดต่อสร้างสะพานไปทางกระทรวงการต่างประเทศสถาบันการศึกษาก็สร้างสะพานเชื่อมโยงไปในด้านของสถาบันการศึกษา เมืองแต่ละเมืองก็ทำเป็น sister city ขึ้นมาเชื่อมโยงกันระหว่างเมืองต่างๆหรือแม้แต่กระทรวงกลาโหมก็มีทางเชื่อมโยงกันระหว่างแบบของกระทรวงกลาโหม แล้วถ้าวันนั้นเนี่ยนะ แบบมันเกิดขึ้นมาถ้าเราสามารถให้มันเชื่อมโยงได้หลายช่องทางอย่างนี้นะในอนาคตครับ เราก็เป็นประเทศที่ เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนบ้านเลย แล้วเมื่อความรักใคร่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะทุกอย่างมันตามมาหมดอย่างทุกวันเนี่ยผมอยากจะเรียนว่า ในจังหวัดต่างๆที่ผมไปให้ทุนจากการศึกษาไว้เนี่ย ผมอยากจะได้อะไรที่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่ใช้หางซ้ายชำเลืองไปเนี่ยทั้งผู้ว่าทั้ง ประธานหอการค้าจัดการมาให้ถึงบ้านหมด ถามว่าทำไมมันง่ายอย่างนั้นน่ะมันง่ายเพราะผมเข้าไปในด้านการศึกษาและผมใช้วัฒนธรรมแล้วก็พยายามเรียนรู้ภาษาของเขาบ้างดังนั้นนะครับท่านทั้งหลายครับวันนี้เนี่ย ผมก็มาเรียนกับท่านว่านี่แหละครับ วัฒนธรรมนั้นสามารถจะเป็นเครื่องมือแบบระหว่างประเทศและไม่ใช่แค่พูดผมได้ทำเอาวัฒนธรรมเนี่ยนะและการศึกษาเนี่ยนะมาเป็นเครื่องมืออย่างสำเร็จผลมาแล้วไม่ว่าจะกับพม่าก็ตามหรือไม่ว่าจะกับประเทศแบบกัมพูชาก็ตามหรือแม้แต่ประเทศลาวก็ตามหรือประเทศเวียดนามหรือแม้แต่ประเทศแบบมาเลเซียก็อยากจะเรียนท่านว่าอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเพ้อฝัน วัฒนธรรมเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากในหลายประเทศกระทรวงวัฒนธรรมเป็นกระทรวงลำดับหนึ่ง เป็นกระทรวงเกรดเอท่านไปดูประเทศจีนสิครับ เวลาเขานั่งกันเนี่ย คนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีเขามีประธานาธิบดีแล้วก็มีนายก แต่พอตัดจากนายกเป็นกระทรวงกลาโหมเป็นกระทรวงการต่างประเทศและเป็นกระทรวงวัฒนธรรม ท่านไปดูที่ประเทศรัสเซียสิครับ คนที่เกี่ยวดองหนองยุ่งกันที่เรียกว่าคุณตุรนุยที่เกี่ยววัฒนธรรมเนี่ยยิ่งใหญ่มากโอ้โหวัฒนธรรมเนี่ยแบบยิ่งใหญ่มาก แต่ของเราเนี่ยเราให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมนะน้อยเกินไปจริงๆแล้วกระทรวงท่องเที่ยวนั้นจะต้องเป็นกระทรวงที่ เรียกว่าเดินตามหลังกระทรวงวัฒนธรรม แต่ปรากฏของเรานั้นกระทรวงท่องเที่ยวก็แยกออกไปมันน่าจะเป็นกระทรวงเดียวกันจะได้ซ้ำเป็นกระทรวงการท่องกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวทำนองนี้แต่ของเรากลับไม่ใช่ ผมก็ขออนุญาตฝากแนวความคิดเอาไว้แค่นี้แหละครับขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ